อะไร เจ้านาย
แล้วเลยครับ
ใครอะ
พี่ดาวไหม
ยายจ๋า
โอ้ไปถึงพี่ยาดาไหม เอาไม่มองเลยทางนี้เอากล้องมาทางนี้ไม่เห็นหน้า
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลคนดื้อ ตาเอ๋ เน่เน่มองก่อน มองก่อน เอาแหวน เอาแหวน กับยายปองเหรอลูก อะ หนูไปกินข้าวกับยายปองเหรอ เอาไม่สนใจเลยแล้วน้องวันนาวาอยู่ไหน
ไม่เอาอย่าเธออย่าหา
อร่อย
เอาทางนี้เหรอเอานาวาด้วยเหรอ เออโอ้นาวาร่วมวงด้วยเว้ย
ไม่เอา
เออ
เหมือนลังหนีเลยอะหนียายเลยอ่ะ
หนีเหรอจำเสียงยายเดี๋ยวจะร้องไห้ยายจ๋าเสียงดัง อ๋อเหรอนาวา
นี่
นาวานุ่มๆนาวาไม่ชอบเสียงดังนะ อย่า
ไปไหนอะ
กลัวยายจ๋าดุเหรอลูก ฮะ เอ๋ ชกมวยกันหน่อยดิคู่เนี้ย ฮะ
หนีไปไหน
โอ้โอ้โอ้ ยายปองไปแอบเหล่ผู้บ่าวแล้ววะน่ะจะปล่อยออกนอกบ้านบ่อยนะยายปองอะไปเหล่ผู้บ่าวนะไม่มีคนเลี้ยงลูกนะ ที่นู่นที่นู่นบ่ายเองลูก
เออ แม่ดูกินนิดเดียวเองแม่ดู
เออใครทำให้มันทำเองหรือว่าเธอทำให้
เขาทำเอง
ทำเองแม่
เออโอ้
เออ
โอ้ทำเองเนี่ยนิดเดียวเองเนาะถ้วยเล็กๆเนาะลูกเนาะ
ไม่ร้อนนะ
จริง
จริงเหรอ
ช่วย
พี่ยดาบอกจริงเหรอ อันนี้เหรออันนี้เหรอเนี่ยอะไรอะไรเห็นยายไหมลูก เห็นยายไหมลูกเอออืม อืม เออ อะมองเฉย
ยายหนู
เฉย
ฝนจะตกอยู่
อย่าดื้อนะลูกนะ ห้ามเจ็บห้ามไข้นะยายไม่อยู่อ่ะไม่มีใครเลี้ยงอ่ะ เอาไปฝากให้ยายปองนะ
ง่วงเลย
พอให้พอเลี้ยงให้
ชั่วโมงสองชั่วโมง